สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ตื่นแต่เช้า เติบอยู่นะครับเช้าเติบพี่น้องครับบรรยากาศดีดีพี่น้องนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ฝนดี นะครับฝนดีทางอุบลพี่น้องนะครับ ปีนี้ฝนดีครับอยู่พี่น้องครับตั้งแต่จานร้อยมาเนี่ยยังครึ้มสู้มือนะครับแล้วก็ฝนตกสู้มือ นะครับน้ำหงตองรองเต็งแรงน้ำมันทาง นะครับ บรรยากาศ ก็ดีดีพี่น้องครับเนี่ยไปฟังโขง นะครับริมน้ำโขงตะพุ่นกับเมฆครึ้มนะครับ สวนมันสำปะหลังก็กำลังเขียวงามนะครับพี่น้อง เบื้องต้นไม้จานร้อยกะ ออกหมากออกผลสนั่นแหละครับนี่บักเขียบเดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งบักเขียบนะครับพี่น้องบักเขียบจานร้อยปลูกไว้6ต้นเป็นหน่วย เบิดนะครับ นะต้นบักมี่บักม่วง งามเบิดทีบพี่น้องเอ้ยนะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้องปลาดุกน้ำบัดนี้นะครับพี่น้องมื้อนี้นะครับขออนุญาต ก่อนสิไปจดออเดอร์นะครับพี่น้องเพิ่นสั่งของมานะครับบ่ว่าสิเป็นจิปูม เห็ดไข่เห็ดละโงก นะครับบ่ว่าสิเป็นเจียวคาเจียวแมงดานะครับพี่น้องเพิ่นสั่งมา หลายแล้วนะครับมื้อนี้จารย์ร้อยสิไปจดออเดอร์ไว้เพราะว่ามื้ออื่นวันจันทร์สิได้ไปส่งของนะครับมื้ออื่นสิส่งให้พี่น้องทางไกลนะครับผมเนาะหาผู้ใดสนใจก็โทรมาคือเก่านะครับเบอร์โทรจารย์ร้อยมีอยู่ใต้คลิปนะครับ add ไลน์มาเลยแฮงดีนะครับพี่น้องครับนะ สิได้ส่งซื้อที่อยู่ให้กันได้สิส่ง หมายเลขบัญชีให้กันได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับผมเอาช่วงนี้ครับ ขายของป่าบ้านเถาะพี่น้องนะครับจิโปมกำลังมาหลายครับช่วงนี้จิโปมกับลูกต่อตัวต่อนะครับจานร้อยมาหนึ่งไว้ประมาณ4-5 โลนะครับพร้อมสิส่งให้เพิ่นมืออื่นนะครับจิโปมแล้วก็ตัวต่อแล้วก็เห็ดไข่ เห็ดละโงกนะครับเห็ดละโงกนี่ครับ เริ่มสิเบิดแน่และล่ะแต่ว่าหลายๆช่วงนี้คือจิโปม นะครับจิโปมกับลูกต่อหลายอยู่ครับช่วงนี้พี่น้องครับเอ้าจะได้สั่งมาเด้อพี่น้องเด้อโทรหาจารย์หลอยหรือว่า add ไลน์มาเลยแฮงดีนะครับคุยกันเลย เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งต้นไม้ แล้วก็เบิ่งน้องกบก่อนสิออกไปจด ออเดอร์นะครับเตรียมส่งของให้พี่น้องมื้ออื่นครับมาเบิ่งหัวเบิ่งสวนน้ำกันพี่น้องมื้อนี้ครับบรรยากาศสบายๆณบ้านหลังน้อยๆของจารย์หรอยนะครับผม ลงมาข้างล่างแล้วพี่น้องนี่โอ้ผู้ใดน้องงัวมาเลี้ยงเนาะคือหลายตัวแท้เนาะ งัว1 2 3 4ตัวมีแต่ตัวเอฟเอฟเลย ครับเพิ่นมาเลี้ยงงัว นะครับพื้นที่ว่าง นะครับเบิ่ง ต้นหมอกต้นไม้ยามมื้อเช้านะครับพี่น้องโอ้ยกกบักกอก สูงแล้วตัวเนี่ย ต้นบักกอกต้นบักกอก หน้าบ้านจานร้อยพี่น้องก็สิมีต้นแค่ แค่คุณนะฉันแค่คุณนะนะครับพี่น้องครับนี่ต้นแค่ นะครับต้นมะม่วงต้นนี้ใหญ่แห้งแล้วพี่น้องครับ สูงเจินเทินแล้วครับต้นมะม่วงต้นนี้ ประมาณปีก็กลัวเกือบ2 ปีพี่น้องครับนี่สูงเจินเทินเลยครับ มะม่วงต้นนี้นะครับพี่น้องครับงามแห้ง สำหรับบักเขียบ นะครับบักเขียบก็เป็นหมากเบิดแล้วครับพี่น้องครับ บักเขียบก็เป็นหมากเบิดแล้วนี่ โอนต้นเอ็นเตียนอยู่นี่ครับพี่น้องหมากเขียบ อันนี้ต้นดำๆนี่ตายแล้ว นะครับใกล้สิได้กินสุกแล้วพี่น้องครับเนี่ย ต้นน้อยๆเนี่ย นี่นะครับหมากเขียบหมากเขียบ น้อยหนาน้อยหนา นะครับต้นน้อยๆก็เป็นหมากแล้ว นะครับปีกว่าๆครับหมากเขียบ นะครับมีทั้งหมด6ต้น ต้นนี้ก็มีหมากคือกันพี่น้องนี่ นี่นะครับ เนี่ยแม่นเบิดกับหมากเขียบ ต้นนี้บ่หลายปานใดต้นนี้เหลือประมาณ3หน่วย นะครับต้นนั้นสิหลายกว่าหมู่ ขนาดปิดออกแล้วได้พี่น้องนี่ ปิดถิ่มน้ำแน่กันยังมีนะครับโอ้ตัวนี้คืออยู่ต่ำเลย กำลังสิได้กินสุกแล้วพี่น้องครับอีกจักหน่อยประมาณ2 อาทิตย์ก็ได้กินหมากแล้วได้กินสุกแล้วนะครับ ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่ครับพี่น้อง ต้นนี้ใหญ่กว่าหมู่นะครับ เอ๊ะต้นนี้หมากลีอยู่ไสเนาะต้นนี้เนาะต้นนี้สมบูรณ์กว่าหมู่ครับพี่น้อง มาต้นนี้บัดนี้ ต้นนี้ก็มีหมากแน่นะครับ นี่นะครับ ต้นนี้ก็สมบูรณ์กันพี่น้องเอ๋ย แล้วก็ต้นนี้ สูงเจินเทินดีนะครับ ไปบ้านไหนไปเบิ่งน้องป่าโอ้บักพริกบักพริกลืมบักพริกเกิดเอง บักพริกเกิดเองพี่น้องครับนี่เก็บใส่ตำบักแตงมือขึ้นนี่ นี่นะครับ หมากกำลังงามๆเลยพี่น้องเอ๋ย เขียวๆเลยเนี่ย กินกับปนกับสมพักเนี่ยโอ้ยคัก เต็มเลยนะครับพี่น้องบักพริกปลูกบ่ได้ปลูกครับพี่น้องมันขึ้นเอง นะครับเนี่ย ขึ้นเองขึ้นเอง ช่วงนี้ หญ้าก็สิหกในจักหน่อยนะครับเพราะว่า บ่ทันได้ตัดนะครับ เดี๋ยวจังสิตัดอยู่นะครับปุ้ยบักลิ้นฟ้า เบิ่งบักลิ้นฟ้าเด้อพี่น้อง แก่แล้วก็มีพี่น้องครับมันไม่ผู้ใดกินหลาย คนบ่ค่อยกิน นะครับเมื่อนไผก็มีพี่น้องครับบักลิ้นฟ้านี่นะครับปุ่น มันก็เลยยั่งนะครับ ตะกี้นี่หลาย ตะกี้นี่น้อยๆบ่หลายครับพี่น้องครับแต่ว่าคนมักกินดูตะกี้ซุมื้อนี้ เฮือนใดก็มีมันมีหลายแล้วมันก็เลยบ่ค่อยได้กิน นะครับพี่น้อง กระถางต้นไม้กระถางอันนี้ตกนะครับเพราะท่านเอาขึ้นอยู่ นะครับต้นตะลิ่งปิงต้นหมกม่วงกำลังถอดใบไม้นะครับ ลำไย ลำไยก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะลำไยเนี่ย ยังไม่ เท่าไหร่แต่ว่าก็ ติดแล้วล่ะพี่น้องติดแล้ว นะครับ บักม่วงบักม่วงนั่นเป็นหมากแล้วครับนั่น เป็นหมากดีดีครับบักม่วง3ฤดูนี่ เดี๋ยวสิได้ทางอันนี้เพิ่นอยู่โอ้นี่หน่วยหนึ่ง นะครับสิได้ทางอันนี้ออกนะครับเพราะว่าเครือใหม่ขึ้นใส่เพิ่นแล้ว ม่วงต้นนี้ครับเป็นหมากขึ้นมาอีกแล้วนะครับถอดยอดอีกแล้ว เมฆครึ้มพี่น้องครับช่วงนี้เมฆครึ้ม ปลาแห้งน้ำโขงก็หายากช่วงนี้เพราะว่ามันครึ้มนะครับพี่น้อง เพิ่นบ่ค่อยได้เฮ็ด ปลาแห้งนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นต้นบักขามบักขามโขงยักษ์ เป็นหมากแล้วพี่น้องปาดบ่ทันไหนมาเบิ่งจักเทื่อ ปาดบักขามโขงข่อยเป็นหมากแล้วพี่น้องเนี่ย บักขามน้อยเนี่ย เป็นหมากแล้วจับหมากแล้วพี่น้องครับ บักขามโค้งยักษ์ ว่าแต่มันสิยักษ์ซ้ำไหนพี่น้องมาเบิ่งแต่ว่าต้นน้อยๆเป็นหมากซะแล้ว ลองเบิ่งดูพี่น้องเอ๋ยมันสิใหญ่ซ้ำไหนเพิ่นว่าบักขามโค้ง แต่เป็นบักขามสมบ้านเฮานี่ล่ะ โอ้จับหมากแล้วพี่น้องพุ่นนะพุ่น เป็นดอกก็มีจับหมากก็มีนะครับเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง นี่นะครับเอาไว้กินสมเอาไว้ใส่ต้มกบต้มเขียดต้มปลาได้เบิดนะครับบักขาม เป็นหมากแล้ว ขามหน่อยเขาจะปลูกว่าหันนะครับ อันนี้จะเป็นต้นบักเขือ บักเขือเปาะเขือเปาะแถมบักเขือคืนผสมกัน เปาะกับคืนผักสวนครัวรั้วกินได้ แล้วก็จะมีต้นชะอมผักขาหกขนาดเลยพี่น้องหก บ่ค่อยได้อันนี้เพิ่นบันไดหกเลยต้นนี้อีกต้นหนึ่ง ปลูกไปคู่กัน สำหรับบักฮุง ก็บ่เป็นหมาก บักฮุงผูบ่พี่น้อง นะครับบักฮุงต้นนี่ แล้วก็กอข่านะครับนี่ข่านี่เอาไว้ใส่ต้มเป็ดต้มไก่ ผักเม็กพี่น้องบัดนี้พูน ผักเม็กแท่งยอดขึ้นมาอีกแล้ว เขียวชะอุ่มเลยผักเม็ก มาน้องปลาดุกบาดนี้มาเศร้านี่เกลือแล้ว เกลือแต่เศร้าๆแล้วพี่น้องครับน้องปลาดุก คือสีอิ่มแล้วล่ะตี้ เกลือมาเศร้านี่บุ๊บบับบุ๊บบับอยู่พี่น้องเอ้ย บักหอยเชอรี่ออกไข่พร้อม นี่ครับในหอยเชอรี่นะครับเนี่ยจานลอยเอามาลงไว้สองคูถัง นั่นครับไข่ออกมาแล้วมีไข่แล้ว นะครับอยู่ข้างกำแพงคนอีกนะครับสีชมพูนะครับ อยู่ข้างกำแพงก็มี นะครับเพิ่นไต่ขึ้นไปไข่นะครับ ไว้ออกลูกออกหลาน ไข่บักหอยเชอรี่ก็หลายนะครับ เอ๊ะครับหอยเชอรี่หอยเชอรี่ นี่ เอ้าดุดนะ ปลาดุกปลาดุกเนี่ย เกลือหัวอาหารมื้อเช้ากินบ่ทันเบิดอยู่พี่น้อง โอ้ยนี่ก้อนนี่พี่น้องเอ้ย หอยเชอรี่กำลัง ผสมพันธุ์กัน นะครับนี่ บ่อปลาดุกเดี๋ยวเอิ่นเพิ่นมาก่อนมาบ่ อิ่มแล้วครับเกลืออิ่มแล้วเลยบ่ค่อยมาปานใด มื้อเช้านะโอ้ยทุกอาดมานะครับ ปลาดุกนะครับกำลังใหญ่ มาอยู่ตัวนี้ เนี่ยนะครับพี่น้องมาแล้วมาแล้ว จับจุบจับมาแล้วมาแล้ว กำลังใหญ่พี่น้องครับกำลังพอดี ต้มป่น กำลังพอดีต้มป่นนะครับเนี่ยซ้ำด้ามมีดเนี่ยนะครับด้ามมีดด้ามผ้าบ้านเฮานี่พี่น้อง บรรยากาศดีๆบรรยากาศสวยๆ นะครับยามเช้ายามสวยพี่น้องเอ้ยนี่นะครับ พาเบิงหัวเบิงสวนนะครับบักมี่บักม่วง นะครับน้องปลาดุกนะครับเลี้ยงไว้ เพื่อพี่น้อง ยามจากป่นจากปิ้งนะครับเพิ่นก็สิมาเอานำนะครับพี่น้อง หนองกับบ่ใหญ่พี่น้องครับกว้าง 5 เมตรยาว8 เมตรนะครับหนอง นะครับก็สิมีผักตบ มีท่อนกล้วยเอาไว้ให้บักหอยเกาะ แล้วก็มี ผักโจกนะครับ ผักจอกผักจอก นี่คือบ่อปลาดุก นะครับจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บอยู่พี่น้องเลย อิ่มแล้วนะครับเกลือหัวอาหารไป2กระโปใหญ่ นะครับ ทางนี้ก็จะเป็นหัวเป็นสวนคือเก่านะครับพี่น้องอ่ะป้าบาทนี้เดี๋ยวไปจดออเดอร์ก่อน นะครับมันจะช่วย นะครับจดออเดอร์อะไรก็สิไปเอาจี้โปมมาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่าพี่น้องสั่งจี้โปมเพิ่มมานะครับสิเข้าตลาดอีก ของป่าริมโขงนะครับไปเอาจี้โปมออกมาอีก แล้วก็จดออเดอร์ซะก่อนมันจะหลงนะครับมันหลายเจ้าพี่น้องเอ้ยเอาใครอยากได้ สินค้า ของป่านะครับก็ทักมาหาจารย์หลอยครับ add ไลน์มาเลยเบอร์โทรสิอยู่ใต้คลิปตลอดนะครับแล้วจารย์หลอยสิไปจดออเดอร์ก็เด้อบัดนี้เด้อก่อนจดออเดอร์พี่น้องครับเดี๋ยวเพิ่มเติมอีกจักหน่อยพี่น้องนะครับแล้วนะครับเจียว นะครับเจียวข่า เจียวแมงดา อันนี้จะเป็นเจียวแมงแคงครับเจียวแมงแคงมีจำนวนจำกัด เจียวแมงแคงมีทั้งเบิด8ปุกนะครับพี่น้อง น่า จะเบิดแล้วล่ะเพราะว่าออเดอร์มาบ่หลายออเดอร์มาหลายนะครับ <laughs> จะว่าเจียวมีหน่อย อันนี้คือเจียวแมงแคงเจียวแมงดา แล้วก็เจียวข่าปลาร้าสับนะครับพี่น้องครับเพิ่มเติมหน่อยนึงพี่น้องครับเพื่อ มีผู้ใดสนอกสนใจเพิ่มเติมเข้ามานะครับแต่ว่าเจียวข่านี่ ปุกใหญ่ปุกใหญ่กว่าเนื่องจากว่าเขาใส่ปลาร้าสับนะครับพี่น้องนะเจียวแมงแคงกับเจียวแมงดาเขาสิใส่เป็นปลาแห้งบด ปลาแห้งป่นนะครับนะมันก็เลยสิปุกหน่อยกว่าจักหน่อยนะครับปลาร้าพร้อมส่ง แพ็คเรียบร้อยนะครับปลาร้าพร้อมส่ง ปลาแดกตอนใหญ่ตอนน้อย นี่ครับตอนน้อยสิประมาณนี้พี่น้อง ตอนใหญ่สิบักเปียดเปียดเลยนะครับนี่ครับตอนใหญ่ นะครับนี่ครับตอนใหญ่อันนี้สิเป็นตอนน้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวพร้อมส่งครับพี่น้องมื้ออื่นนะครับ มื้อนี้เอาจดออเดอร์ให้เพื่อนก่อนนะครับเดี๋ยวมันสิหลงจะลืมนะครับพี่น้องครับไปจวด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 สั่งมาได้พี่น้องเด้อเบอร์โทรอยู่ใต้คลิปครับผม